สวัสดีเช้าๆนะครับผมเช้าๆอันนี้ก็เป็นคลิปที่ อี พี ที่สองของวันนี้นะสำหรับบ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับ อี พี นี้ก็จะมาคุยกันเรื่องไทยเช้านะครับผมส่วนนิกกี้เช้าก็ลงคลิปสั้นๆไปพร้อมกับหวยรัฐบาลเนาะเมื่อเช้าเนาะ ส่วนหวยรัฐบาลก็ลงหลายคลิปแล้วแหละแต่เป็นทั้งเป็นคลิปวิเคราะห์ทั้งเป็นคลิป สามตัวนะที่ตัดแล้วตัดมาแล้วนะสามตัวแล้วก็ คลิปเสี่ยงฝันนะที่เสี่ยงฝันแล้วก็เหลืออะไรได้อะไร โอเคนะครับ นี้เช้าสำหรับหุ้นเช้าภาคเช้านะครับก็ ตลาด นิกกี้จะเป็นตลาดเปิดลบนะครับผมเปิดลบนะแล้วก็วิเคราะห์ไทยเช้าก็คือ โอกาสที่ไทยเช้าจะเปิดลบเหมือนกันก็จะสูงนะครับแต่ไทยเช้าเป็นหุ้นที่แปลกกว่าเพื่อนจะ ถ้าหุ้นทั่วโลกเขาไปลบเนี่ยไทยหุ้นไทยอ่ะจะปั่นเป็นบวกนะครับผม เออเป็นเป็นเป็นตลาดที่มีการปั่นสูงนะครับผมปั่นหุ้นลมสูง โอเคนะครับ มาดูนี่ครับดูในนี่นะครับนี่ครับ นี้เช้านะคู่ลบหนึ่งห้านะครับนี้เช้าคู่ลบหนึ่งห้าคู่ลบหนึ่งห้าดูตารางยังไงครับผมคิดยังไงก็คือ นี้เช้าแอดได้แปดนะครับผมแต่ก็ซื้อไม่ทันกันแล้วล่ะสำหรับสมาชิกนะแต่ก็ถ้าใครเข้าไปดูคลิปแรกก็จะมีช่วงท้ายๆที่ได้เห็นนี้เช้าไทยเช้าด้วยนะที่แอดลงเพราะแอดลงตั้งแต่เช้าอยู่แล้วครับผม แล้วก็ไทยเช้าก็จะเปิดอ่าน่าจะเปิดลบคู่สามสองนะครับผม พวกคู่คู่แม่งมันดูยังไงวะอะไรประมาณนี้คือถ้าเป็นคู่ลบนะครับมันจะบวก จุดบนล่างบวกกันมันจะเท่ากับ ตัวปิดของเมื่อวานอย่างเช่นตัวปิดเมื่อ วันศุกร์นะของนี้ก็คือหนึ่งห้านะครับถ้ามาคู่ลบอย่างนี้ ไล่คู่ยังไงครับก็คือไล่คู่จุดจุดที่จุดทศนิยมบนล่างบวกกันต้องได้เท่ากับสิบห้านะครับผม บวกกันตัวไหนถ้าเลยสิบก็จะทดไปข้างหน้านะครับผมเหมือนกันนะ ก็ให้มันบวกกันเท่ากับสิบห้านะครับผม ไทยเช้าก็เหมือนกันให้บวกกันเท่ากับสามสองนะถ้าตีเป็นหุ้นตลาดเปิดลบนะ อันนี้แอดคิดไปทางลบนะครับ นี้เช้าแอดได้แปดนะครับผมแล้วก็ ไทยเช้าได้เก้าเนาะไทยเช้าฟันเก้าเอาไปดูไทยเช้ากันนะครับผม วันนี้ก็วันที่สิบหกสิงหาคมนะครับหลายๆคนก็เสี่ยงฟงเสี่ยงฝันเสี่ยงทำนายกันก็ขอให้โชคดีนะครับช่วงเวลา นู่นละอ่านี่ครับอ่ามาดูครับ อืม นี่ครับผม แต่เช้าแอนให้ติดเบิ้ลสามสามสี่สี่ห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้านะครับผม อ่ะปิดปิดสมาชิกก่อนนะ อ่านี่มีคุยกันเรื่องฟงเรื่องฝันก็ได้ในในห้อง วี ไอ พี นะครับสำหรับใครที่อยากเข้าห้อง วี ไอ พี แอดนะครับคือราคาแค่สองร้อยต่อเดือนนะครับผมราคานี้ก็ตกประมาณหกบาท หกบาทสามสิบสตางค์ต่อวันนะครับผมก็ถูกถูกมากมากนะครับผมถ้าเทียบกับ ห้อง V ห้องอื่นๆที่เขาทำแอดก็ไม่ได้คิดอะไรเอาร่ำเอารวยนะครับผมแค่ เป็นค่ากาแฟสำหรับ การนั่งคิดหวยของแอดเท่านั้นนะครับผมถูกมาก นี่เช้าก็นี่ครับที่เจาะนะแปดหกสองเก้า แปดเจ็ดสองแปด แปดหนึ่งสามสี่นะครับฟันแปดเจ็ดนะครับผมสามตัวสองแปดเจ็ดนะครับไทยเช้ามีแปดสามสี่เก้านะครับเจ็ดสามห้าเก้าแล้วก็เจ็ดสี่ห้าแปดนะครับผมนี่ลองรวมๆกันนะครับก็จะได้เท่ากับสามสองนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นลบนะอืมอ่ะ อย่างเช่นเช่นไทยเช้านะครับ แปดสามสี่เก้าบวกกันได้เท่ากับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้สามสิบสองเนาะ ร้อยสามสิบสองอ่ะเห็นไหมจุดข้างหลังก็จะเป็นก็ต้องเท่ากับสามสองอ่ะนี่คู่นี้ก็บวกกันได้สามสองบวกกันได้สามสองเหมือนกันอ่ะ หลักสิบบวกหลักสิบหลัก หลักหน่วยบวกหลักหน่วยอ่านี่ครับบวกกันนะมันก็ได้เท่ากับสามสอง สามสองอะไรประมาณเนี้ย แต่บางคู่ก็มีไล่ผิดเหมือนกันนะเนี่ยสี่เก้าเก้าสี่เนี่ยอย่างเนี้ย เอ่อสามสองอ่านี่สามอ่าสามสองบวกเป็นสามสอง สามสองก็ถูกต้องนะ แต่เช้าแอดฟันเก้านะครับผมเจาะเน้นเก้าสามนะครับก็คือแอดฟันคู่เก้าสามสามเก้าอ่าบวกกันเป็นเท่าได้ได้เท่ากับสามสองนะเห็นไหมล่ะ นี่ครับ สามตัวนะอ้าวพิมพ์ผิดอีกแล้วเนี่ย แปดเก้าสามนะสามตัว สามตัวชอชอเนาะ แปดเก้าสามนะสามตัวชอชอ สาม ตัวทอชอนะครับ พิมพ์ตกอีกแล้วพิมพ์ตก พิมพ์ตกอ่าพิมพ์ตกตลอดแหละ โอเคนะครับอืม อืม ไปไหนละ อ่าไทยเช้า อ่า นี่ครับตามนี้นะ ไทยเช้านะครับระวังเบิ้ลสามสามสี่สี่ห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดและก็เก้าสิบเก้านะครับผม อ่าเน้นเก้าสามนะครับเจาะเน้นเก้าสาม สามตัว แปดเก้าสามนะครับผมเน้นที่เหมือนเดิมนะครับที่ห้องให้เน้นทำกำไรจากตัวรูดนะครับตัวรูดมาก็จะเหลือค่าขนมนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ไปวัดเอาที่เจาะเราจะเข้าหรือไม่เข้าถ้าเข้าบวกเต็มเต็มสองต่อเกือบสาม สามต่อนะครับบวกเต็มเกือบสามต่อ สมมติคุณลงทุนห้าร้อยคุณก็บวกไปถ้าสองเด้งนะ ถ้าสองเด้งนะครับ แต่ที่ห้องนะครับ ถ้าหุ้นลบแบบนี้นะมีสิทธิ์ที่จะถ้าได้มาก็มีสิทธิ์ที่จะมาเต็มเต็มสามเด้งนะครับผมสามเด้งก็บวกไปถึงห้าต่อนะครับผม จากการลงทุนเนาะสมมุติลงทุนรวมแล้วเจาะทั้งหมด เจาะรวมกันทั้งหมดอ่ะสามร้อย ทั้งรูดทั้งอะไรรวมกันทั้งหมดอ่ะลงทุนไทยเช้าอ่ะรูดรวมกันทั้งหมดรูดทั้งเจาะบนเจาะล่างอะไรแบบนี้นะ รวมกันทั้งหมดก็สามสี่ร้อยอ่ะสามร้อย สามร้อยถ้ามาสามเด้งเต็มๆก็ได้พันกว่าบาทกำไรพันกว่าบาทนะครับผม ส่วนมากถ้าเป็นหุ้นลบอย่างนี้ที่ห้องก็มีสิทธิ์ที่จะติดสามเด้งนะครับผม เพราะ ที่ห้องเน้นนะครับจับคู่เป็นคู่เน้นนะครับจับคู่ตารางมาตรงโดยตรงนะครับผม จับคู่จากตารางหุ้นโดยตรงนะครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ้านหุ้นอย่างเซียนแอดบ้านหุ้นอย่างเซียนก็จะมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆหวยแม่นๆหุ้นแม่นๆมาให้ ผู้ฟังผู้ชมรับฟังนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับแนวทางดีๆอย่างนี้จะได้ส่งต่อกับเพื่อนที่ชอบในแนวทางการลงทุนเดียวกันครับผมโชคดีครับ